อ่าใครเป็นผู้ควบคุมด่านในวันนี้ครับท่านรองครับ
คุณไม่มีหน้าที่ตรวจสอบหรอกครับ
ผมผมเข้ามาถามเฉยๆไม่ได้มาตรวจสอบ
ไม่จำเป็นครับผมไม่จำเป็นต้องตอบคุณนะครับผมมีแผนจากบอ
นี่นี่ท่านท่านรองผู้กำกับใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นต้องตอบคุณครับผมไม่มีหน้าที่ตอบคุณ
อ่านะฮะอ่าให้ดู
ถ้าสงสัยแค่ไหนผมก็ไม่ต้องตอบคุณ
อ่าฮะ ขอทราบชื่อท่านหน่อยได้ไหม
ไม่จำเป็นครับ
บอกผมหน่อยดิ
ไม่จำเป็นครับ
เดี๋ยวขอดูชื่อหน่อยดิ
คุณจะมาถ่ายผมแล้วละเมิดนะ
ละเมิดยังไงคุณปฏิบัติหน้าที่อยู่เปล่า
อ้าวแล้วคุณทำคุณทำหน้าที่อะไรมาถ่ายผม
คุณไป ก็ผมอยากถ่ายอ่ะ
ทำหน้าที่อะไร
ผมอยากถ่ายไง
ทำหน้าที่อะไร
ผมอยากถ่ายอ่ะ
คุณทำหน้าที่อะไร
ผมอยากถ่าย ผมอยากถ่ายอ่ะ
คุณทำหน้าที่อะไรอ่ะมีหน้าที่อะไรมาตรวจสอบผม
อ้าวก็ผมเป็นประชาชนธรรมดาผมไม่สง
มีหน้าที่อะไร
ไม่
ประชาชนมีหน้าที่อะไรตรวจสอบตำรวจ กฎหมายตรงไหน คุณบอกผมก่อน
ผมมีหน้าที่อะไรผมผิดปะล่ะ
กฎหมายตรงไหน กฎหมายตรงไหนล่ะ
แล้วผมผิดปะล่ะ
อ่า คุณอย่าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ผมนะ
อ้าวผมไม่ได้ขัดขวางนะผมถามผมมาถาม
เอาไม่รู้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นะฮะ นะฮะไม่ให้ดูชื่อนะมีการปิดป้ายชื่อด้วยนะฮะ